ภูสิงห์ครับพี่น้องครับ หกร้อยห้าสิบสี่ขัน โอ้เนี่ยจะยอดอันหลานกับกาฬสินธุ์ครับ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สิขึ้นครับสิย่างขึ้นเอาบานนี่ โอ้ล่ะหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นปะนะ รถนี่ก็มีได้พี่น้องรถ รถสองแถวขึ้นก็มีครับ แต่ว่าสิขึ้นล่องเบิงนี่ละ สิขึ้นล่องเบิงย่างไหวบ่นี่ ครับผมนี่ อ้าว คนก็มาหลายอยู่เด้อพี่น้อง เออ คณะทัวร์ก็มากัน มองจอรถกว้างขวางครับ อืมภูสิงห์ สหัสขันธ์ ไปเฮาขึ้นมา อย่างครับพี่น้อง ผมว่านับเด้เพิ่นมาหกร้อยห้าสิบสี่คันกับหกร้อยห้าสิบสี่รถ น้ำพร้อม <laughs> ปะ ขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงกันพี่น้อง <coughs> เอาแล้วเริ่มอาการไอแล้ว ยามฝนตกนี่ไหลลงมาเด้อครับตาดตาดลงมางามคือหยังนี่เพิ่นว่า หน้าฝนยามฝนตกน้ำสิไหลลง บันไดสวรรค์ ครับ สูงอาลาด พักหนึ่ง หมองเศร้าเมื่อย เฮึบ โอ้ ขึ้นมาพักนี้แล้ว เป็นจังใด <laughs> เริ่มมีอาการ หอบมีพญานาคครับสองตน สีขาวเลยงามเลย ไปอีก มาพี่น้องมา <laughs> ลุ้นกัน อืม พักสอง เศร้า <coughs> โอ้โห ภูสิงห์ครับภูสิงห์ ขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อ พักสาม อาจจะคอยไปเฮ้า <laughs> เริ่มเศร้าแล้ว ขาเริ่มปั้น หามวิ่งนะครับ ครับลงมาข้างล่างเบิ้ง พูดล่ะครับผู้กุมเขา คนผู้กุมข้าว พูดดิ หางพญานาคครับ ลงไปพุ่น อย่างบ่ทันสุดขึ้นไปอีก ถ้าได้เครื่องอยู่ได้ครับ ต่อไปอีก ต่อไปอีกพี่น้อง โอ้สายมากเลยจ้ะนี่ มาเด้อย่างไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้เดี๋ยว เป็นขาสั้นๆ ต้นไม้ ครับ ครับผม ขึ้นไปขึ้นไป สองครับ สองหัวครับลงไปอีกปึ๊บ สุดๆครับ ไปต่อ สั้นเลยผ่านนี่สั้นจีดี ขึ้นภูสิงห์ขึ้นภูสิงห์ โอ้ สุดยอดแล้ว เพิ่งครับพี่น้อง ฮะเพิ่งก่อน เดี๋ยวล่างๆครับขึ้นมาเตือบแล้ว สี่โมงแดดฮ้อนดี ขึ้นไปครับบ้านนี้ สั้นแล้วบ้านนี้ สั้นแล้ว มันน่าสิเครื่องไป มีรถอยู่นะครับ หันบ่ถนัดยางอะมีรถขึ้น มีรถอยู่ รถสองแถวขึ้นภู หยุดก่อน ฟ้าครับ ห้ารอบครับ อืม อืมขึ้นไป ขึ้นไปครับ อืม เออสามครับ